สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 1-10 สิงหาคมการงานและการเงินของท่านช่วงนี้ราบรื่นดีหรือไม่ กำลังทำอะไรอยู่จะประสบความสำเร็จไหม มารับฟังกันได้เลยนะคะ การงานของชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับท่านนะคะคือพูดได้ง่าย 1-10 สิงหาคมนี้ชาวเมถุนไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ท่านจะมีความรู้สึกว่าง่ายขึ้นและคล่องตัวมากขึ้น เป็นช่วงที่คำพูดคำจาลื่นไหลไม่ค่อยจะติดขัดท่านจะเป็นคนที่พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานท่านจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้หุ้นส่วนที่ดีค่ะ บางท่านถ้าตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ถ้ามีการนัดสัมภาษณ์งานในช่วงนี้โอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำนะคะ ถ้าท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไปท่านมีโอกาสได้งานทำค่ะท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกล อาจจะเป็นไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนเลยทีเดียวนะคะข่าวมาจากทางไกลต่างประเทศ ไกลจากที่ท่านอยู่อาจจะเป็นต่างจังหวัดต่างภูมิภาค นะคะหรือ ข่าวมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์สายคอนเทนต์รับจ้างรีวิวช่วงนี้ยอดวิวของท่านปัง ผู้คนนะคะนิยมชมชอบคือพูดได้ง่ายไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงค่ะ สิ่งที่ท่านทำมักจะประสบความสำเร็จ จะต้องรับผิดชอบอะไรเพิ่มมากขึ้นภาระหน้าที่ใหม่ๆจะเพิ่มขึ้นถ้าทำงานประจำรับราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจช่วงนี้นะคะ หน้าที่การทำงานของท่านจะมีการขยับและปรับเปลี่ยน เป็นการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางท่าน บรรยากาศการทำงานจะเปลี่ยนไปได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆทีมงานใหม่ๆหรืออาจจะมีการรวมกลุ่มรวมทีมเพื่อชั่วคราวเพื่อที่เตรียมตัว ทำโปรเจกต์ที่สำคัญสำคัญต่อหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ท่านทำอยู่นะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้รับข่าวดีค่ะชาวราศีเมถุนมีคนคอยช่วยเหลือการพูดคุยการเจรจาต่อรองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จท่านเป็นคนที่ใช้คำว่าวาจาเด่นปากให้โชคให้ลาภ ถ้าท่านตั้งใจที่ จะทำอะไรก็ตามหรือว่าพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามนะคะให้ท่านรีบลงมือทำนะ10วันนี้เป็น10วันที่ส่งผลดีกับตัวท่านมากๆถ้าท่าน นะคะเกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นให้ท่านนั้นลงมือทำได้เลยนะคะถ้ายังไม่มีความมั่นใจศึกษาหาความรู้หรือว่าเรียนรู้ให้ถ่องแท้แล้วลงมือทำ เพราะว่าไอเดียใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ไม่ได้มาแบบบังเอิญมันจะมีแรงบันดาลใจบางอย่างกระตุ้นให้ท่านนะคะมองสิ่งรอบตัวเป็นที่มาของงาน คือพูดได้ง่ายช่วงนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด ไหวพริบเป็นเลิศ ถ้าติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ด้วยตัวเองเสมอและที่สำคัญนะคะงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือในสายงานที่ท่านทำ และต่อมาการแก้ไขกับปัญหา บางอย่างบางปัญหาจะนำมาซึ่ง ชื่อเสียง รายรับพิเศษผู้ใหญ่ไว้ใจ ฉะนั้นลุยงานให้เต็มที่ค่ะช่วงนี้มีงานเข้ามามากมายอย่างแน่นอนเตรียมตัวรับมือได้เลยนะคะงานเข้ามาเยอะแต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะได้รับข่าวดีมีโอกาสได้ขยับขยายมีโอกาสได้เปิดตัวหรือว่าโฆษณาโปรเจกต์ โฆษณาสินค้าคือพูดได้ง่าย ท่านจะได้จังหวะและโอกาสทำในสิ่งที่ท่านอยากทำ มีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะลุยให้เต็มที่ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะราบรื่น ปัญหามีน้อยมากถ้ามีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือด้วยนะคะ โอ้โห ดีมากเลยนะอย่าโอ้เออย่ารีรอให้รีบลงมือทำนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะมีดวงได้เงินจากทางไกล มีดวงได้เงินที่ท่าน คาดหวังไม่ว่าท่านกำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านจะได้มา ถ้ากำลังพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆนานาซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะทำสำเร็จท่านมีดวงได้เงินพิเศษพิเศษค่ะบางท่านรายรับของท่านจะเข้ามามากกว่าปกติโดยเฉพาะท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำค้าขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์สายคอนเทนต์ รีวิวนะคะหรือแม้แต่ท่านใดที่ ทำงานบริการต่างๆช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นคนนิยมชมชอบนะคะ ถ้ารับซ่อม service สมมุตินะ ลูกค้าก็จะเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มขึ้นถ้าค้าขายลูกค้าก็จะช่วยท่านโฆษณา จะมีการรีวิวร้านค้าหรืออาหาร นะคะหรือแม้แต่เขาจะแนะนำกันปากต่อปาก บางทีเจอลูกค้าใจดีนะซื้อสินค้าทีละเยอะๆซื้อไปฝากคนอื่นเพราะว่าสินค้าของท่านได้มาตรฐานนะคะคือพูดได้ง่าย ท่านใดที่ทำงานเหล่านี้รายรับของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้ากำลังเจรจาค้าขายอะไรบางอย่างอยู่จะสำเร็จถ้าตั้งใจที่จะขาย ของใช้ส่วนตัวไม่ใช่ของใช้สิ ของสะสมของที่ท่านนั้น มีอยู่แล้วนะคะอยากจะไปเปลี่ยนเป็นเงินจะประสบความสำเร็จนะคะคือพูดง่ายๆถ้าท่านมีการพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายใดๆก็ตามจะประสบความสำเร็จค่ะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะประสบความสำเร็จมีดวงได้เงินจากทางไกลนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้ากำลังรอคอยข่าวเงินจากทางไกลก็จะได้รับข่าวนั้นๆคือพูดได้ง่ายการเงินและการงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะขอให้ท่านนั้นขยันและลุยให้เต็มที่ค่ะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้เหนือสิ่งอื่นใดก็เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยจะได้อยู่นิ่งๆนะคะงานคือเงินนะถ้าคาดหวังเงินจากส่วนใดทำให้เต็มที่ด้านรายจ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็จะหมดเงินไปกับการ นัดหมายพบปะผู้คน นะคะอาจจะมีการกินเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือแม้แต่บางท่านนะคะรายจ่ายจะหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวพาครอบครัวทานอาหารนอกบ้านหรืออาจจะมีการ ใช้จ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่นซึ่งท่านเต็มใจช่วยเองนะช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีนะคะถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าจะช่วยเหลือใครสักคนนึงเรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จนะคะค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวก็ยังถือว่ามีมาตามปกติไม่มีรายจ่ายที่ทำให้ท่านนั้นต้องจ่ายทีละเยอะๆนะคะ โดยภาพรวมการงานและการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นและสดใสนะคะการทำงานก็ราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นหมุนเงินได้ง่ายขึ้นนะคะและที่สำคัญเมื่อการเงินมีปัญหาท่านก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มด้วยบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางนะคะขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ